สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ฮักแพงเบิดสุผู้สู่คนเนาะกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสว่างใจคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องกะพ่อๆกับสว่างตอนนี้เนาะกะสิมาเล่นน้ำน้องสาอีกคือเก่าเนาะกะในเวลาแรงๆเนาะสิพาพ่อแม่พี่น้องชมวิวบ้านโคกใหญ่เนาะคุ้มใต้พี่น้องเอ้ยเนาะทางขึ้นน้องเต้ากะบ่ไกลปานใดเนาะกะ สีประมาณสาบหลังคาเนาะก็หอดเฮือนน้องเต้านี่ก็เฮือนน้องสาเนาะผู้ก็มากับสาบุตาสาวลายเนาะสามคนมื้อนี้กะเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกแห้งแห้งเนาะก็มีพายุเข้าแน่ก็ยังดีที่ว่า หลังคาโบไปเนาะกะถนนหนทางกะสีบบ่ควรพี่น้องเลยเนาะก็คักไปอีกแบบเนาะผู้น้องน้องสาเพิ่นออกมาเฮ็ดจังได้อยู่อันหลังบ้านเพิ่นเนาะมันงงมันเงงออกมาเลย โอเคพ่อแม่พี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ห้างเนาะสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปเล่นน้ำน้องสากันเลยเนาะอืมสบายดีเด้อ
ลูกแต่นอนมาได้ทันเลี้ยงหัวให้ดอกนอน
บ่แน่หอมซ้ำว่าแหนมแล้วอ่ะ
เอ้าเฮ้ยเราสิกินข้าวบัดย่างไปใกล้แล้วเราบ่ย้านบ่
ย่านบ่ซะ
มานั่งลิ้นน้ำน้องสาว
ตอนนี้เพิ่นก็กำลังสิกินข้าวเนาะ
เออสบายดีเด้อน้องสา
อืม
หากระตื่นนอนตินาง
ยังมักอยู่บ่นั่งสงลงสงลิงแท้
อาหารบ่ถึก
เนาะ
บ่ซะ
กินบ่ขนมในในตะเวนนี่
ในตะเวนเอาบ่
เห็นไหม
บ่เอา
บ่เอา เอาเอาเมื่อซะเฮ้ย
เห็นไหมเขานะ
อันนี้ได้อค่ะ เอาบ่ตัวนี้
กินกินเขานะ
เอา
บ่แม่นบ่บ่เอาให้แม่เพิ่นให้เราเบิ่งเนาะ
เอาอันใดก็บ่เอา
เอาแม่ให้เพิ่นเบิ่งดู
จับ
อื
ต้องงัวแท้
มเอาเอาให้แม่เพิ่นเอาให้เนาะ
เออใส่แบบเงินอ่าใส่หัวเนาะ
ขนาดข่อยเคยเอาเงินให้เพิ่นตอนนั้นเพิ่นก็ยังว่าบ่เอาเด้ส่งคืน
เบิ่งเบิ่ง
โอ้
ขอบใจเด้อขอบใจได้ๆ
โดย
ทั้งขนมทั้งของเนาะนี่น่ะเอาของเพิ่นมักนี่เห็นไหม
อืมส่งคืน โอ
นอน้น่ะเอาหากะลุกได้
นอนยังบ่
โอ
จอบได้อยู่เทื่
ชื่นเนาะ
้
อ
อากาศเปลี่ยนบ่เนาะซุมื้อก็นอนหลายแนวนี้บ่
จักแล้วนอนบ่หากะนอนมื้อนี้
อ๋อฝนตกแล้วมันนอนม่วน
ฝนตกอากาศดี
พอไปมาหน้าวานนี่เพิ่นเมื่อยบ่วะ
แม่น โอ
โอ้
เมื่อยย่างทางพ่อ
้
เดี๋ยวมาได้นอน
เพิ่นบ่มาส่งหรือว่าจั่งใด
ย่างมาว่านี่นะตอนเด็กๆเด้มาคันได้ว่าว่าอยากมาแต่ก็มาโลดเห็นได้
อืม
โอ
ซะ
้
เห็นได้เขานะกิน
ส้มยังแม่น่ะ
แหนมแหนมหมู
แม่นบ่
เอ่อเฮ็ดเองบ่
บ่ไปซื้อเฮือน
เป็นตาแซ่บแท้น้องสาเบิดบ่ค่ะเอากินเนาะนางเอ้ย
อืม
กินไหม
อืม
กินไหม
เป็นอะไรเดี๋ยวนี้
บ่เจือ
ไปอยู่เนาะ
ใครอยู่ว่าวัดมันหักจักนี่ใดว่าใครอยากจักไปหยังเนาะ
อืมบ่หังยังบ่เว้าเนาะยังบ่เว้าหลายเนาะ
ยังบ่เว้า แบบว่าคนบ่ได้ปากแต่เป็นได้ฮอดสองปีเนาะยินความปากปากกำลังเริ่มมาสิปากหั้นนะมันดิ้นยังแข็งบ่วะ
อืมโดย
ว่ายังยังว่ายันว่าปากยังบ่ฮัก
กินได้ไหมล่ะ กินเลย อืมมือนี่ยัง
แต่ ก็ว่าแต่ก่อนพาเขาบ่ได้ปากเนาะเพิ่นเพิ่นเว้าก็จักเว้าความว่าซังเว้า
สั่นอยู่ บ่มาอีกนี่
บ่เว้าแต่ทันได้ปากคือ้
โอ
ผู้อ้ายว่าว้ายไผสิจักเนาะ
เพิ่นบ่มักกับข้าวบ่นางสะเบิ่งเบ่งอยู่นี่
จักพาพาไปสั่งว่าได้
อืมบัดนี้ฮู้ว่าแม่ว่าหยังอยู่หั่นก็บางเทื่อก็เว้าบางเทื่อก็บ่เว้าเนาะ
โอ้อยู่ แบบนี้ยังว่าคะแนมันห้องแม่
โดย
อืมมากินหยังทางหลังนี่มีแนวกินบ่ผมมากิน
จักแงบๆอยู่พุ่น
เบิ่งกินก็ได้
อายบ่หรือแต่หั้นบ่อายนะแต่เก่ายังกินโลด
แม่น
เนาะ
กินขนมว่าซั่น
กินไหมนะกินไหม
เพิ่นว่าเพิ่นอยากบ่หรือว่าแม่หาให้
อาหารยันว่าเพิ่นอยากก็แต่เช้ากินข้าวแต่เช้ายันว่าเพิ่นอยาก
อ๋อ เห็นนอนหลายเนาะ
อืมต้องลูกสิเมื่อยเนาะกินขนมไข่ด้วยซะยังบ่กินข้าวกะ
กินไหมนะ กินไหม
อืมขนมแทนเอาเนาะ
อืม
นะเอากิน
บ่สเปกแล้วก็เบิ่ง
กินกิน
อ้าวเกาหัวอีก
เอา
คันหัวบ่
ย้อมสีผมว่าคันบ่ซะ
กินได้ไหมกินแม่จะบายผมนะแล้วจกเขา
เอ้ยงามแล้วหะงามแล้วแท็กซี่โลด
งามแล้วงามแล้ว
กินไหมกินข้าวไหม
เพิ่นก็ยังห่วงทรงผมเนาะ
กินไหม
แม่นฮักสวยฮักงามขนาด
อืม
เช้านี้เจ๊ขวหน้ำไม้
งามแล้วนางเอ้ยเออซั่นแหละ
กินเพิ่นก็กินบ่
กิน กินแล้ว
อืม
ผมเงตาแล้วพี่เนาะ
ก็เขามา
โดยเพิ่นนี่
ผมปกตาเพิ่นแม่เอ้ยหรือว่าผมปกตาบ่จังเอาขึ้น
โอ้เพิ่น
เอาคืนได้ไหมผม
อายบ่เมื่อวานนี่ไปบ่ยิ้มเลยเนาะแม่
อายเอื้อยบ่
ไปนาน่ะป๊าดหน้าบูดอื้อตื้อเมื่อยย่างบ่วะ
อืมไปหน้าบ่ยิ้มบ่
เอามาถึงว่า ถึงว่าเมื่อยบ่คำไปน้ำใดจะแบบนั้นมาบ่ได้กินข้าวในแต่ละเทื่อ้
โอ เมื่อยย่างกะ
มาแต่ก็บ่กินข้าวข้าวใช่ไหม
อ่า
โดยทั้งเพิ่นอยากไปบ่หรือว่าแนวใด
ไม่ชวนไป
โอ้
หรือว่าบางเพิ่นบ่เต็มใจไปยังจังบ่ยิ้มบ่หยังเนาะ
หน้าบูดหน้าบึ้งแล้วเนาะ
แม่น
ฝนตกแม่ผัดห่าวอยากไปวันนี้
เย็นเนาะย่างอยู่นาคือสิมีแฮง
เพิ่นบ่อยากไปแล้วเพิ่นน่ะ
โดยคือแม่ก็มาอยู่เฮือนได้ละสองเดือนเนาะ
สองเดือนปลายแล้ว
หาดีแล้วก็โอ้ยสามติดครบแล้วล่ะก็ได้
เพื่อฮอดสงกรานต์ก็
คนเคยไปเนาะอยากไปเฮ้ย
แม่น
ฝนตกไปนะไปนะว่ะ
อ้าว มีแฮงแล้วหาวแบบ กินนี่แหละ
ตั้งสิพาเพิ่นนอนนอน
ได้ไปบุญอยู่บ่เมื่อคืนนี่
ไป
มีบุญบ่
อืมเอาเมื่อคืน
โอ้โอ้ลืมลืม
ไป
ไปกะฝนตกกันไฟกะดับติ
เออไปอยู่บ่
ไป
ได้จักรอบเมื่อคืนนี่
ได้
บ่ได้ไปฮอด
เอ้า
ฮอดวันดินกุ้งไก่เด้
เอ
เออเพิ่นดินบ่เพิ่นกะ
อ
บ่ได้ดินเบิ่งหมู่นะ
โอ้ <laughs> ว่าแล้วดินแล้ว
เพิ่นบ่อยากเต้นบ่จังบ่เข้าไป
สุดยอดได้ติ
อืม
ฮอดอัน
ชวนไปอยู่ของแมวไป
อืม
เออ
อืม
บ่ไปฝนสิห้ำแล้วว่ะ
โดย
ก็ยังดีเนาะเพิ่นบอกฟังเนาะ
ยามฝนตกห้ำว่ะ
ฟังความเนาะ
แม่น
ฝนสิตกแล้วว่ะอันนี้อ้าวแล้วเป็นแล่นมา
น้องเต้าจักไปบ่บุคืนนี้เนาะ
จังว่าเขายังบ่ได้ไปหาเพิ่นอืมกินได้ไหมล่ะ
กินไหมลูกกินได้เขา
แสดงว่ายังบ่อยากเนาะ
ตื่นนอนใหม่
แม่น
น้องแม่ก็หาให้กินยันลูก
เด้
กินไหม
หิว
ยันหิวยันอยาก
แต่จริงต้องอาบน้ำให้ชื่นก่อนเนาะจะกินข้าว
โดย
อีว่าสิอาบให้เพิ่นได้เห็นแล้วเห็นเอื้อยมาแต่พออาบก็ยาก
โอ
โอ้ย
ว่ะ
้
ถ้าก็อาบให้เราก่อนเนาะ
แม่น
อืม
สิอาบหึงพอปานใดเนาะ
แม่น
คันอาบเลยสดชื่นนะนี่
แม่น
เนาะ
แม่นชื่นได้คันอาบ
ไปให้ไปอาบนะ
แต่เช้าให้นอนน่ะก็แต่สิเช้านอน
ไปอาบน้ำไปอาบเองเป็นบ่ไปอาบโลดไปเอื้อยนั่งลมกับแม่ท่าไปโลด
ไปอาบไป เป็นบ่เพิ่นอาบเป็นบ่
อาบเป็นบ่ บ่เป็นนะอาบน้ำนะ
บ่เป็น
โอ้แม่อาบให้
แกงหัวเลย
อาบน้ำบ่เป็นให้เอื้อยอาบให้บ่ฮะ
อืม ให้สาลายอาบให้บ่หืม
บ่อายบ่ติ
อืมบ่อายบ่
บ่อายบ่
โอ้บ่บ่ง่ายๆเพิ่นอาบให้ก็ได้เนาะยังบ่ฮู้จักอายปานใดดอกเนาะ
ได้ ได้บ่ได้
โดย
เออ
ยังแบบยังบ่อยากอายปานใด
ยังบ่ฮู้จักอาย
ยังบ่จักอาย
ยังอยู่
ถ้าว่าดีเซาคักนี่สิอายเด้นี่
แต่ดานอาบให้ก็ยังบ่อายนะ
แม่น
เออ ยังบ่จักอาย
อืม
ยังบ่จักอาย
มีแต่หลานได้อายแล้วบ่
นางยิ้มบ่
บ่
หน้าก็ยังยิ้ม
อืมอืม
เออ
มีแต่อ่านผู้นั้นแหละ
ก็ใส่ผ้าถุงอยู่แล้ววะ
อืม
ใส่อยู่
อืม
ใส่ส่งช้อนนั่นแหละ
อืม
อืม
แก้ออกก็ออกแต่เสือใหญ่แล้วเสือน้อยก็หดเลยอาบเลยเนี่ย
เอา
ทายทำไมอีก
แม่นๆแน่นั่นแหละเนาะมันจะจะได้ซักดูเด้ แต่จริงก็แก้ก็ได้เนาะเสือเนาะ
แม่นแท้จริงแม่เขาอาบสอนเพิ่นอาบสองคนเนาะให้อาบในห้องน้ำสอนเพิ่นตักเพิ่นหยัง
แม่น
ตักอยู่
เพิ่นสิได้ลึงเด้
แม่ก็ยืนเบิ่งหั้นแหละให้เฮ็ดแล้ว
แม่น
เพิ่นหากระตื่นมีแต่หาว
ก็ให้
แต่ก็ดีเนาะก็ยังไคกว่าแต่ก่อนอยู่หน้าที่ว่าโซมเอาเนาะอันนี้
แม่น
ให้เพิ่นแพงพันก็ให้เพิ่นบีบใส่อันนั้นแปรง
แบบ
เป็นเป็นบ่
เอง เป็นอยู่
นี่จับได้แหละเนาะอืม
อืมเก่งเก่งเก่ง แม่นฮัด
เมื่อก่อนนี้มีแต่แม่บ่
แต่ก่อนบ่ได้แปรงฟันเนาะ
ก่อนน่ะ บ่ได้โอ้จะดื้อไปได้อะนะ
เออ
สองปีเต็ม
อื
ดื้อ
ม
แขวเพิ่นก็ยังบ่ได้แดงปานใดเนาะ
อืมแต่เราก็ธรรมดาปกติ
ตอนนั้นน่ะแขวแดงนะตอนนั้นน่ะ
ธรรมดา
บ่
เออ
แดงนะเนาะบ่ได้แปรง
ๆอ๋อยังได้บ่ได้สังเกตเพราะว่าบ่ค่อยเห็นยิ้มเนาะ
อืม เออจะว่าแม่นเนาะ
อืม
ยิ้มมือนะ แม่นอยู่เพราะว่าเพิ่นบ่ได้อันหัวเด้
การที่เพิ่นแปรงฟันนี่เฮ็ดให้มือเพิ่นออกกำลังกายเนาะถูไปถู
มาก็
แม่น
มา
มาก็เอ้อลืมมาก็
บัดมื้อวานนี่เจ้าของไปนาก็ไปนอนเฝ้าหน่วยอยู่
เบิ่ง
เออมาตัวนี้บ่
แบบนี้แหละ
เบิดสาม
เบิด
อืมโพดโพเนาะมาก็ได้
หกโตเพิ่นมานะ
อ๋อ
อยู่หน้าสามมัน
บัดมื้อนี้เจ้าของบ่ไปบัดบ่
คือเลี้ยงลายแท้นะ
บ่กล้าอยู่นำพ่อเพิ่นติ
ไล่ออกมาแล้วก็เลี้ยงไป
อืมบ่กล้าอยู่นำพ่อบ่มานะเราหายบ่เลยใด
ก็บ่ได้เปลี่ยน เราคงจะเห็นมันนะปบประมาณนะ
โอ้ โอ้บ่นางมาย่านพ่อน้องสาได้ย่านบ่พ่อน่ะย่านบ่บ่ย่านอืม
อืม
ย่านใช่เมื่อวานนี่เราก็ย่างมาหาพ่อเราอยู่
บ่
เออ
FC ว่าพ่อน้องสาคือโหดเหี้ยมแท้บ่แม่นเพิ่นโหดเนาะเพิ่น
แล้วหนวดเด้แล้วหนวด
เพิ่นเคยเป็นทหารมาก่อนเนาะเพิ่นก็เลย
บ่ได้พูดแล้วเราเว้าก็เว้าดีอยู่ได้เนาะ
แม่น
มาดเพิ่นก็
หน้าตาเออ
อยู่นะ
เลยโก้เนาะเพิ่นเป็นคนมาดโก้โก้เด้
เราเป็นคนแบบชั้นซื่อว่าเราเว้าก็ปะโทบดมือก็ได้เด้
แม่นแม่น
แม่น
ได้ไหม
จะเอาคำเว้ามาแต่ไส
เบิดมือก็ได้แล้วก็คำพูดคำจาเราก็หลายเนาะ
แม่น
แล้วบัดนี้ก็เล่าหันเป็นคนที่ว่าหนวดหลาย
แม่น
คือโจรมันอยู่ในป่าเขาจะแล่นบ่ได้เนาะคันว่าบ่ว่าเพิ่นหั้นนะ
อ้ายเขาสิ
แม่น
คนเห็นก็ว่าอย่างเดียว
ผมยาวบ่เดี๋ยวนี้ผมนะ
ตัดมาตัดมื้อนั้นเลย
โอ้
ผัดหึงเติบแล้วยาวสิยาวขึ้นแล้ว
คันผมยาวแฮ่งโหดเลยเนาะ
ยาวได้รุ่นนั้นน่ะเพียงผิด
อืม
ให้กระโจนพุ่นนะ
อืม
โดยอืมเพิ่นแบบบ่มักตัดบ่หรือจั่งใด
ตัดอยู่
ให้เฮิงๆให้มันคุ้มนะเนาะตัดเทื่อหนึ่งให้มันคุ้ม
ให้ตัดแล้วก็เฮิง อาจจะ มาแน่เจ้านั้นมาตัดผมให้นี่เอ้ยจักก็เข้ามากว่าบ้านเพิ่นว่า
เออ
มันบ่ได้ออกไป
ให้ไผให้ไผตัดให้น่ะ
ให้แม่เองแล้วตัดให้
อ๋อ เอองามบ่จะตัดก็ได้
ก็บ่ได้งามตัดไปแล้ว
งามบ่
เห็นอยู่บ่ทรง
พรบาง
งามก็
ผมนั่น
พร
ก็โอเค
เข้าไป
บาง
อยู่
เบิ่งกว่าในคลิปข่อยน่ะ
อืม บ่บ่ได้ลายได้หยังบ่
เมียเพิ่นตัดให้เนาะงามบ่งามก็เพิ่นพอใจเองเด้สาวบุญตา
เออ เออ
โอ้
เออ
บ่ยอมจ้างไผเลยอีก
ลายยามันแล้วแต่เสือลายยังงาม
จ้าง แต่ละปีได้ตัดให้ตลอด
อ่า
โอ้เราก็เป็นช่างตัดผมอีกแม่น้องสาร
ตัดให้เพิ่น ยาวๆแล้วก็ตัดให้
โดย
เพิ่น
ตอนนั้นน่ะก็ลูกชายก็ตัดให้ได้ตอนนั้นน่ะ
เพิ่นบ่ยอมให้ไผบายหัวนอกจากเมียเพิ่นว่า
บ่
เป็น
อื
เป็นระดับทหารให้คนอื่นบายหัว
ม
เสียเปรียบนอกจากเมีย
เออแนวนั้นบ่
เออ
แนวนั้น
บ่บอกให้ไปอยู่นำคนอื่นหักแบบว่าบ่กล้า
เว้าหยอกเพิ่นเนาะ
ว่าหยอกเพิ่นบ่คิดว่าเรื่องจริงนะ
เมียก็จำเป็นได้เนาะตอนเล็กๆกันเนาะ
แบบว่าบ่กล้าหั้นนะบอกหมู่คนอื่นนะ
อืม เราก็บ่อยากจับได้เนาะหัวผัวเฮ้ย
เพิ่นให้จับเราก็จับนะ
แม่น
ดีได้ไหมนะ
เบิ่งเจ้าบ่ใส่เจ้าใส่หมวกกันน็อกอีกเถิงอะยันเราแล่นอยู่ตุคำเลยเจ้าถอดไว้โพด
เดี๋ยวบังคับทำดิ
จื้อบ่นางจื้อเพิ่นบ่หือ
เออ ไปนะ
จื้อบ่อ่านบ่จื้อ
บ่จื้ออีกโอ้เนาะใส่หมวกกันน็อกเลยเราก็บ่จื้อแล้วเนาะ
เพิ่นป้องกันชีวิตเพิ่นเด้เนาะ
แม่น
ไปเลยไล่มาออกไป
ย่าเพิ่นแล้วเพิ่นนอนอยู่
เบิ่งเบิ่งออกนอกเบิ่ง ออกมา
บริการเนาะน้องสาว
บริการน้องสาเนาะ
เบิ่ง
บริการบ่ไหวได้เดี๋ยวนี้เนาะคันอาหารคือว่าคันมันบ่ดื้อใครอยู่เนาะ
แม่น
อาหารวางไว้กินเบิดนี่บ่ไหวได้อืมอืมเข้าให้
น้องสาได้สิญาติเพิ่นกินเนาะบ่ทันมาเด้
โดย อืม
เอ้ายังบ่ช่วงอยู่อันนี้ฮะ
หัวหัว
แล้วดื้อได้หมากะ
แบบยามแลงแฮ่งนอนม่วนไหน
แม่นเสร็จตะเวนอ่ำเนาะ
แต่ว่า แขกตะเวนอำอำได้บัดเมื่อยได้บัดเนาะ
แม่นนอนไปนอนมาว่าตอนแรกๆก็มีแฮง
แม่น
บ่ลุกจักเทื่อเมื่อยบัดนี้
อืม
เมื่อยได้นอนมืดเลยเนาะ
แม่น
นอนก็แต่เช้าโบราณว่าชวน
โดย
ไปเช้าไปหน้าว่ะไปบ่เฮ้ย
อืม อืม
เออ
เด็บเขาบ่นอนเลยกะนอนเฉย
เฮ้อติ
โอ้ฮึเราอะเนาะ
โบราณว่า โบราณนะชวนไปหน้าเขาไปนอนพุ่นน่ะ
เออ
เราเราเมื่อย
แล้วเมื่อยย่างเด้เนาะ
ยันเมื่อยอยู่เนาะ
ยันเมื่อยเลย
อืมเพราะว่าหน้าเพิ่นนี่ก็ประมาณ
มาหันแดดได้วานนี่นะ
กิโลกว่าๆพุ่นแหละเนาะ
แม่น
เกือบสองพุ่นจังเนาะ
ก็ไกลเติบอยู่
กิโลกว่าๆนี่แหละอืม
ย่างไปก็คือว่าได้วานนี่เพิ่นย่างจนดึกเพิ่นบ่อยากถึงห้อยเพิ่นแล้วเพิ่นเมื่อยแฮงตามมื้อ
ป๊า ดเมื่อย
อืมเฉพาะจังนอน
กับ
เดเด
หลายบ่
ทางมื้อวานนี่แบบเป็นขี้ตมเปื้อนเนาะ
มา จม
มันบัดย่างยากแน่
คันไปมื้อนี้แฮ่งโหดได้เนาะเปื้อนได้มื้อนี้ฝนตกหนักแล้วเมื่อคืน
พ่อเพิ่นพ่อเพิ่นมาได้มื้อเช้า
เพิ่นได้หยัง
บ่ให้ไปก็ยาก
เพิ่นก้านบ่ก้านมาส่งบ่
บ่ได้การหยังนะ
อืมถ้าแม่นอยู่หน้าดงหน้าป่าแต่ว่าสิได้ฮอดอึ่งเนาะ
มา อันผู้เขาอยู่พุ่นน่ะได้อยู่
มีบ่คนใดอึ่ง
ได้อยู่อันนี่ก็ได้อยู่หลาย้ประมาณ 10ตัวนี่แหละ10ปลายตัว
โอ เฮ็ดอึ่ง
อืม
หาบ่ได้หลาย
โดยต้มอึ่งใส่ใบมะขามได้เนาะอ่าส่วนหลายก็กินได้แต่ปีละเทื่อโตละโตละใดแหละ
เราอยากได้หลายก็อยากได้เห็ดโลกประเดกนี่นะ
อืมเฮ็ดตะโละเนาะ
ไปเกงมาใหม่นี่แซ่บ
แม่น แต่ข้ายังน้อยๆญาติกันได้สิ
เราเคยเด้เราเคย
ญาติกัน
เคยเฮ็ด
มักแนวนั้นเนาะ
โดยสบายดี
ทีมงานเอาสบายดีเด้
สบายดีตุ
อทุกคนเนาะ
โอ
คำ
สบาย้ดี
สบายดีเด้อตุคำเฮียคำเนาะ
เฮียคำ
เฮีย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 
เฮีย
เฮียบ่
ทำไมเฮีย
คำ
เฮียโอ้เฮีย
ได้หยังมาตอนน้องนะ
ฮะได้ฮอดยิ้มอีกแล้ว
ได้
โอ
นี่
ห้อยยิ้ม้
อืม
เอาสบายดีเด้อเนาะ
เอ้ยสบายดี
ทางแม่น้องสาและน้องสา
สบายดี
มาพอกันตอนแรงๆพี่น้องเอ้ย
กินข้าวบ่
กินข้าวหายังบ่กิน
อืม
ว่าท่านอยากวันใดแม่เพราะว่าย่านอยาก
ยัง ยังบ่หิวคักเนาะเออ
แต่งให้กินยังบ่กินอยู่
มามาแต่ทางใดเจ้ามื้อนี้
อ่า ทีมงานของสาวมาทางใดซะ
มาแต่เฮือน
มาแล้วบ่ไปได้คือน้องนาวน่ะ
ยัง
มาหาน้องสาก่อน
มาหาน้องสาก่อน
คือได้ยินข่าวเพิ่นไปหน้าบ่
น้องมะนาวนะ
อืมว่าไปตามงัวเพิ่นเด้ว่ะ
งัวบ่ได้ตาย
ยังบ่ได้ตายอือยังอยู่
ยังบ่ตายบ่
เดี๋ยวคือทนแต่โนนะ
คือว่างัวตายมาเนาะ
ยัง
คันฟัง
คิดว่าสิตายแต่เมื่อวานนี่มัน
อยู่
คันฟังก็แม่นฟังเป็นๆได้งัวยังบ่ทันตาย
ยังอยู่เนาะ
โอ้หากนมานี่
แม่น
มาเยี่ยมน้องสาก่อน
แล้วจังไปเยี่ยมเพิ่น
เออไปเนาะ
โดย
ไปถึงหน้าก็ได้เออ
เอ้าหาวอีกแล้วไปนอนไปซะไปเอาเรื่อยแท้
เราอายหมู่แล้วเราหาว
คือเอออายุเราเกิด
ตายแล้ว
คืนเด้เนาะรู้จักอยู่
โดย เพิ่นแบบอากาศก็สิดีแน่
แม่น
ฝนตกก็เลยนอนหลายแม่เพิ่นว่า
นอนยามช่องยามใดยังนอนยังบ่ลุกเทื่อ
อืม
จับกินยานำแน่เนาะ
กินกินคุมื้อเนาะยา
ปกติเนาะ
เออ ปกติ
ดีแล้วเพิ่นกินยาตลอด
เอา
หากแต่ละมื้อก็สิบ่เป็นแนวนี้เพราะว่ามื้อนี้ฝนตก
บ่ขาดเนาะ
ก็นอน
หลาย
หลายกว่าเป็นปกติเนาะเอานอนหลายกว่า
แม่นแม่น นั่นนี่ยิ้มแล้วว่าที
เห็นเบาคำมาแล้วยิ้มรู้แท้นี่ป้า
เนาะ
ยิ้มแล้วเนาะหมูเนื้อก็เต้นน้ำพอดน้ำกันอยู่มื้อเนาะ
ดโธ่ อ่านเอ
โอ้มื้อใดน่ะ
อเป็นเบาคำนี่บ่ธรรมดาเด้เพิ่นสอนน้องสาวน้องเต้าเต้นมื้อน่ะ
เออ
แม่นบ่
ป้า ดโธ่
มื้ออันมื้อเอิ้นอันเบาสิล้านบ่
แม่น
แม่น
อืมเขาบ่ได้มามื้อน่ะ
เพิ่นสอนน้องๆเต้นโอ้คัก
บ่
อ่าให้เพิ่นมีความสุขเนาะโอ้หลายคนได้เต้นเหมือนน้องชาเนาะ
ขนาด เอวอ่อนขนาดเลย
ชวนมาน่ะมันสิอยากมาง่ายเนาะ
นั่นได
โอ้ยจนนักมัน
เนาะเพิ่นมีหัวหน้าเพิ่นพานำเนาะ
แม่น ข้อยก็แจ้งเลยมื้อนั้นฮะ
อ่า
เออคมเครื่องเสียงเพิ่นนำเด้ว่าสิ้ลาอยู่นำกันก่อนว่าซั่น
โอ โดยบ่
แจ้ง
ผู้
ได้แล้ว
เลย
กำกับ
ว่าคำมือเครื่อง
อ้ายน่ะ
เพิ่นนั่น
เสียงช็อตเฮ็ดได้ไดเนาะ
ดีแล้วเนาะ
โอ้ใหม่สี่หน่วยพุ่นน่ะ
อ่าน
โอน
อืม
อ่าน้องสาแล้วก็ฟังอยู่ได้
ใหม่ใหม่ไม่ตู้เจ้าของได้ใหม่ตู้เพิ่นอีก
โอ้
มาโธ่
เพราะว่ายืม
ประกอบกันแนวนั้นแหละมัน
อ่ายืมเขามาเด้เขามาเชื่อม
หมายเนาะ
เบิ่งแหน่น้องสาแนมเจ้าก็ยิ้มเลย
กันเลย
น่ะเอาพรมึงด้วยซะ
เนาะ
เออเอาพอดแล้วบัดนี้เนาะมีเสียงตู้เนาะ
จื้อบ่ล่ะละพรมื้อนั้นน่ะจื้อบ่น่ะ
จื้อเนาะภาษาเนาะพอดนำกันอยู่ห่า
นาน
จื้อได้
จื้อบ่
ค่อย
อืม
มือ
จื้อเลย
เห็นตู้ข้ามมาแล้วมือบ่ไหวนะแล้วบ่
อ่าน
พรโลด
พุ่นแหละประมาณอีก
มือติดนิดหน่อยลูกวะ
เดือนไหนบาทนี่สิมีบุญมีงานดองอีก
บ่บ่บ่เดือนดอกนี่อ่าประมาณ
สุกเอ่อ
มื้อสิบ
สงกรานต์เนาะ
สิบเอ็ด
แฮม11ค่ำ
มีหยังอะน่ะ
บุญแจก
บุญ
มันแจกใช้อีก
ก็แต่ว่ามีตู้หรือบ่
เพื่อนแม่เฒ่าบ่าวซิดเด้เพื่อนสาวเผา
แม่น
เพิ่นสาวเผา
หมงข้ามป้อมมันเนี่ย
ใช่เพื่อนสาวแปลงกันเด้
ทางนี้ว่า
เอา
โอ้
ว่าพี่ก่อน
ตัวนี้
เพื่อนไผ
เอ้ยสะพวงเนาะ
เป็นชาวพวงอืม
อ๋อ
แม่นอยู่ โอ้บุญเจบ้านเฮาก็จะแม่นมันหลายเนาะ
คนละเรื่องเลย
เพิ่นจะเผากันนี่ได้นี่เพิ่นจะเผา
เออใกล้กันเนาะ
เนาะ
เอาเผาพี่
โอ้
ตัวนี้แหละ
โอ้มีหลายเผา
อันนี้กับเผาคือกันหลานเรา
โอ้แหงใกล้แถวบ้านนี้เนาะ
อาโธ
น้องชายแห่งสินอนบ่รับแล้วนี่
อ้าวย่อเพิ่นย่อเพิ่นเมื่อคืนนี่บ่ไปก็เจ้าตัวนั้นว่ามันหอมว่ะไปยากย่อนี่ใดก็บ่ฟังเลยอยากไปเลย
อืม ไปคือเก่า
เห็น
ไป
เห็นเบาคำมาเลยสั่นมือถ่าเลย
เออ เออพาเพิ่นม่วนเด้ซะเนาะเออพาเพิ่นม่วนเนาะ
แม่นได
เดี๋ยวเพิ่นเคยบ่คำเคยสอนฟ้อนเนาะมาหลายสั่นมือเลย
เออครูเพิ่นมาบ่
อาจารย์บ่
เออ
เห็นอาจารย์มาเนาะ
พาเพิ่นม่วนได้มื้อนั้นม่วนหลายคนเนาะ
อ่านยิ้มแล้วเว้ากัน
เออยันแม่นเด้อบัดนี้เด้อ
เห็นว่านาง เห็นบ่คำมาเลยอยากฟ้อนมันบ่
ใกล้แล้วใกล้แล้วสงกรานต์ยังพอด
อ่าน
อืม
อืม
ย่ออยู่บ่สงกรานต์คือเขียนตู้นั่นอยากไป
แล้วมักม่วนเนาะ
มักมักม่วนนะ
แล้วอืม มักม่วนเนาะ
ยังบ่แข็งแรงปานใดหาชุดที่อยากไป
มักม่วน อืม
มักม่วน
แต่เก่า ได้ยินเสียงตู้ก็บ่ได้อยากปวดอยากฟ้อนเนาะ
บ่
อ่า
คำเงินเขียนตู้ลายอัน
ช่วงนี้เราไปแล้ว
ทำบ่มัดได้มันสาดขึ้นเลย
ตะกี้เห็นบ่
เออ
แต่ก่อนแต่ตอนอยู่นาเนาะ
แต่ก่อนแต่ก่อนอืมบ่ได้อยากเต้นอยากพ้อนอยากรำเนาะมีแต่โอ้ยจังใดเนี่ย
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เฮ็ดสิแล้วว่ะโอ้
อืม
ยนั่นเด้
อ่า
ยังเฮ็ดบ่ได้เลยมื้อนะ
บ่ได้บ่มีแต่จับไปสิแล้วเนาะ
ยังบ่ได้ ด่านให้เฮ็ดก็ยังบ่ได้
อืม
อืมเฮ็ดบ่รู้นาง
ยังเส้นเด้เส้นแน่อยู่เด้เออ
เฮ็ดมืออ่อนหน่อยๆหน่อย
ด่านชน
แต่ว่าเพิ่นเต้นได้อยู่อืม
ๆอันนี้นี่ยังอยากน้อยอยู่ได้แต่ว่าสั่นก่อน
ด่านชนนั้นพาให้พาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดที่ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดปิ้
อืม
หลานเพิ่นแบบว่าเห็นน้าสาวมักม่วนออกงานเพิ่นก็สอนน้าสาวเพิ่นเต้น
นไปได้ด่าน
แม่น
อืม
นางยิ้มเนี่ยก็โอ้เนาะ
เบิ่งอยู่บ่คลิปเจ้าของน่ะบ่มีโทรศัพท์บ่
บ่มี
อืม
มีโทรศัพท์
เบิ่งก็หัวเบิดคืนแน่น้องสาเต้น
มื้อนั้นลง ลงได้แต่ช็อตมื้อนั้นน่ะเอาลงบ่ได้ติด
มัน มันติดแนวกะสิใจ
ปั๊บเฮ็ดแต่งจังไดก็บ่ได้มื้อนั้นน่ะ
ของข่อยสิได้ซะไปเบิ่งโลดเจ้าเต้นกับน้องสาน้อง
บ่ฮู้
อืม
เต้าหะ
อันใด
เออ
บ่มันเป็นบางเพลงบ่ค่อยเอาลงก็บ่ได้คือกันแดงขึ้นเลย
ของข้อยก็บ่ได้ อืมแม่นเฮาปรับจังใดก็บ่ได้
บ่ได้เราสิไปตัดตัวใดมันก็บ่
มีทุก
แม่น
ได้
มีทุกท่าเลยจะเต้นกับน้องสา
ข้อยตัด ตัดใส่เบิดแล้วบ่ได้
อืมเจ้าบ่ได้เอาเสียงบ่มี
มี
เอ้า
อืมเฮาตัด
ข้อยก็เคยถ่ายเพิ่นอยู่ก็ลงบ่ได้แม่นแม่น
เนาะตัดหยังใส่ก็บ่ได้เนาะ มีแต่ว่าลงช็อตได้อยู่
คันว่าคันแม่นภาพที่ว่าบ่มีเสียงหยังเลยหั้นได้
บางเทื่ออาจภาพมันก็แบบ
อืม
มันก็สิเบิ่งออกบ่เนาะว่า
พวกอ่าภาพบ่ให้เผยแพร่ก็มี
แม่นภาพ
อ่าบางแต่แล้วมุมแล้วแต่มุมเฮาถ่ายเนาะ
แม่นแม่น
มื้อแม่ก็ง่วงนอนจนหลับปะบ่มื้อน่ะน้องหลับปะเนาะ
ด่านนี้
หลานบ่
นอนน้ำตักเลย
อืม นอนคาโต๊ะเลย
ไปไสเพิ่นก็ไปนำดอกหลานเพิ่น
แม่น
บ่ปะได้นะ
อืม
อ่ายิ้มตลอด
ได้นอนพูดก็นอน
บ่ได้เอากลับมาจากโมงมื้อน่ะ
บ่ายบ่ายสองดิ
ป๊าดโธ่บ่าย
เลิกเติบ
บ่ายสอง
สอง
ได้
โมง
ม่วนแฮงบ่
ม่วนขนาด
เกือบสิแจ้งเนาะ
มีงานดองแฮงกว่าฮอดบ่ายสองเนาะเพราะเพราะมือดองน่ะ
กลัว เจ้าจึงจะเอางัวออกไปมื้อนั้นนะเนาะ
งานดองนะ
มื้อดอง
แม่น
เออ
ข้อยก็ถ่ายแล้วข้อยก็ลงปึ๊บแดง
เจ้าก็อยู่จนฮอดตีสองตีสามเลยเจ้าก็
ข้อยก็อยู่คือกันแหล้วเนาะเฮือนแม่นเฮือนพี่น้องเด้
อยู่ม่วนนำเพิ่นนำเลยติ เออพา
เพิ่นก็น้อยน้อยผู้รอบใดอื้อ
อืม
แล้วก็ขอเพลงอีกเนาะ
พาเพิ่นเต้นเลย
ก็บ่ได้พาแต่ละคนนั่นก็ออกไผออกมัน
มักเพลงหยังน้องสา
เจ้าก็บ่ได้ออกเต้นเจ้าก็
ข้อยก็ออก
มักเพลงหยัง
โอ้เที่ยวบอกนะ
แต่ว่าเพิ่นก็ อืมหั้นเด้หั้นเด้ก่อน
เพลงหยังเจ้ามักนะให้บอกคำฮ้องให้ฟังนี่
อืม
บอกเลย
เอาคำจะว่ายังไง
บ่ได้ฮอดมือบ่ได้น้องถาเนาะฮอดมืองานดอกงานแต่งพู้นแหล้วจังฮ้องจังเต้นอีกวะ
บ่ไหวแล้วล่ะว่าติคันบ่เมาข้อยก็บ่ปานใดแล้วว่ะ
อืม โอ้มื้อนั้นก็
แต่บ่ไม่เชื่อบ่คำไปบ่เป็นบ่
อืม
กับเพิ่นอยู่เลิกนี่ก็
มื้อนั้นก็ได้กันบ่ได้กินมื้อนั้นก็หักได้เต้นได้
อยู่เพื่อนพี่น้องแน่เด้มื้อนั้นก็
โอ
ก็อยู่นำ
ข้อ
้
เพิ่นแน่
ยในงานใดงานนั้นแต่ข้อยบ่เคยกินเบียร์นะ
กับเพื่อนบ่สีน่ะบ่
กินบ่กินก็ยาวได้บ่
พี่น้องกันบ่น่ะ
ยาวได้เบิด
พี่น้องเดียวกัน
โอ้
แต่ว่ามันสิแข็งหน่อยหนึง
พี่น้อง
หาก
ครู
ทางไหนน่ะ
ยามัน
ลุงเด้ตัวน่ะ
ครูเพิ่นนี่บ่ได้ยากเนาะครูเพิ่นนี่
ลุงได้อ้ายพ่อเนาะ
บางครูนี่ห่วย
เออแม่น
เออพูนเสียน่ะบ่
ผัวก่อนๆของเราหั่นเด้ผัวกกเรา
เออ
ผัวกกเรา
เป็นพี่น้องกัน
พี่น้อง
แม่นก็เบิ่งงานนำกันเนาะเป็นหูตานำกันจนอยากแจ้ง
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังก็บ่ได้ไปนำเพิ่นว่ายากอันนี้แหละ
เพิ่นก็บ่ได้ปะเนาะ
อื
ยากอันนี้แล้วบ่ได้ไปทางใด
ม
โดย
ตักก็ไปโมไปหยังหั้นแหละตอนแลงหั้นแหละ
อืมโดยโดย
ก็ตั้งไปเฮ็ดหยังหมู่ก็ไปบ่ได้ค่าเพิ่น
อืม
ไปทางใดก็
เพิ่นก็บ่ว่าดอกเนาะ
แม่น ทางไหนก็มาฮอดอยู่หั่น
ไปบ่ได้อืม
ไปบ่ได้
มาอยากเข้าเลย กินได้แม่ข้าวน่ะ
เนาะ เข้าใจเนาะ
กินไหมนะ
เข้ากับหยังอะน่ะคือมีหยังอะน่ะ
เอิ้นเบาคำกินข้าวแน่นะ
ไปซื้อซื้อแหนม
ชวนเพิ่นกินข้าวเบิ่งดูค่ะไอ้คำซะเอิ้นดูค่ะ
เอิ้นนะแม่
คันเอิ้นนี่โอ้ตกใจเลยทุกคนเนาะ
เอิ้นแม่
แม่นตะลึงเลย
โอ้มื้อนั้นเราเว้านำได้มื้อน่ะ
บ่
โอ
เราขอเพ้ลงพ่อ
โอ้
แล้วเว้านำข่อยแล้วก็ว่าว่าขอเพลงแดนซ์แน่นอน
อืม
เพลง
เสียแล้ว
อืม
หยังนางเพลงหยังจะมักน่ะ
สิข่อย
เราขอเพลงวัยรุ่นแหน่เราอะ
เพลงวัยรุ่น
แล้วว่าแล้วว่า
โจ้เราอะ
ว้า
แดนซ์แล้วมื้อเนาะ
คนจักเพลงวัยรุ่นบ่ธรรมดาแล้ว
โอ้
อืม
จัดเพลงวัยรุ่นให้ก็ม่วนเลย
เออเนาะ
คือมาเว้าถึกใจกันแท้ว่าข้อยก็มักเพลงวัยรุ่นได้น้องช้าว่ะ
ข่อยก็อยากว่าแต่โดนแล้ว
อ้าโธ่
โอ้ยจวดเลยว่ามาเต้นเลยมื้อน่ะน้องช้าเนาะอ่า
เมื่อกี้ อ่า
มักเพลงวัยรุ่นเพราะ
เพิ่นมักเพลงแดนซ์
เฮาก็มักวัยรุ่นคือกันแล้วเฮาก็เนาะสิไปเปิดเพลงคนเฒ่า
อันนี้เอ้าหัว
โอ้ยเบาคำนี่
เนาะ
โดย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮอดสงกรานต์อืมเดี๋ยวจัดเพลงวัยรุ่นให้อีก
อืม
ม่วน
เพิ่นแหละเงินเสียงตู้ทางเฮือนบางคำเพิ่นได้เพิ่นสิไปค่ะ
อื
อืม
ม
จักเด้
ไปบ่ไปบ่สงกรานต์เฮือบ่คำนานยิ้มตาเด้อ
ฟังซุมื้อเฮือนข่อยน่ะ
อ่า
เออมาแต่เวียกแต่งานก็ฟัง
พอคลายเครียดเนาะ
อืมบ่ได้ให้กับเมียแฮงฟังจนเลิกๆอืมเครียดแล้วฟังให้กับเมียโอ้ยแฮงเครียดแล้ว
เอ้าว่าคลายเครียดว่า เครียดว่าหยังเอ้า แบบว่ามีความสุขความสิกจังเปิด
อ่ามีความสุขนั่นแหละเนาะพี่น้องฟังเย็นๆอากาศร้อนสิแฮงฟังคักตาตาเอ้ย
อ๋อ ย้านคนอื่นแล้วขอยว่าอยากให้
โอ้คนอื่นก็ม่วนนำ
ย้านว่า
มื้อใดข่อยบ่อยู่เฮือนเขาจนสิเป็นวินเนาะ
บ่ย้านว่าโอ๊ย
แม่นบ่
เขาคิดฮอดเขาว่ะ
โอ้
โอ้ยทุกคำมาอยู่เงียบเหงาแท้เด้เขาว่ะ
โอ้ยเนาะ
ย้านว่าอากาศร้อนๆมาเปิดตู้นี่โอ๊ยข้อยบ่อยากตายบ่แล้ว
เขาว่าประชดประชันเจ้าได้ตู้คำเลย
ข่อยฮู้เด้ว่าข่อยฮู้ว่าข่อยต้องเปิดเพลงหยังเด้อ่า
เออจะเปิดเพลงหยังให้คนเฒ่า
เจ้า ถูกใจเพิ่นอยู่บ่
เอ้าต้องเปิดเพลงแน่เพิ่นมักแล้วเนาะเพิ่นจังบ่เว้าบ่
โอ
เออ
แม่นล่ะว่ะคนข้างเฮือน
้
สารวัตรมักนัวบ่เพิ่นมัก้น่ะ
โอ ยอืมไปเปิดเพลงเพิ่นบ่มักเพิ่นก็ฮ้ายแล้วเนาะน้องสา
โอ
เพล้งตวงตึกเตียงมันยองมันยังนี่
อืม มื้อนั้นน้องสา
ไปไกลๆด้วยติ
เปิดเพลงบ่มักเรายังขอโลดเพลงวัยรุ่นเราอะมาเพลงนี้ฮะ
เออ ปาดเอาเพลงวัยรุ่น
อืม
เพลงวัยรุ่นมันก็ขึ้นโลดได้รับปรับเลยเนาะ
โอ้บ่ม่วนเป็นม่วนเลย
เรียนนี่มันง่ายเนาะ
อืม
เออดาวน์โหลดเพลงก็ได้
ข้าวตะกี้หัวใช้เพลนได้บ่
แม่นข้าวข้าวใส่แผ่นตะกี้อันบ่เว้าแด้
ใช้เลื่อยลายโลจนว่าข้างติ
ชิด
อืม
โทรมาจังได๋จะรับแล้ว
อ่ะยิ้มได้หลายคนมาดิดน้ำเพิ่น
อืม
ดีใจแล้วนะ
ดีใจบ่น้องสา
หลายคน หลายคนมาเยี่ยมมายามดีใจ
ดีใจบ่นาง
โอ้แนวแลเนาะ
ดีใจ
อืม
หมู่มาหาแต่เฮาก็ยังดีใจเนาะหมู่มาทางอื่นทางไกลมาเล่นนำก็ดีใจ
แม่น
บ่ปะบ่ถิ่มเนาะ
ดีใจแล้วเนาะ
อ่าบ่ปาบ่ถิ่มมาโฮเว้านัวหัวม่วน
เป็นผู้มาที่จะดีใจนะ
แม่น
ให้กว่าสิบ่มีไผมาเนาะ
อืม
โอ้แนวมันแหละ
ไป ห่มเงาๆติ
อืม
คืออันนี้แหละเนาะหมู่บ่ฮอดคือหมู่ป้าหมู่ทิมเนาะ
แม่น
หมู่ฮอดไปเอ้า
อืม
เฮายังหมู่บ่ปะบ่ทิมไปคือเก่า
อืม
ได้หยังบ่ได้หยังบ่มีหยังก็ตามนะ
อืม แม่น
มาฮอดมาถึงมาเล่นน้ำเนาะ
ก็ได้ มาฮอดมาดิ้นนำกันคุยกันก็ใครแน่
โดย
ดีใจ
อืม
ไปคือกัน
มีกำลังใจ
อืมแต่บางเทื่อคนบ่มาฮอดก็มาเล่นนำกันเทื่อคนมีเวียกมีงานหลายแม่น
ก็สิได้จบคลิปกันเด้อน้องสาเด้อสิเมื่อป้าเด้อหล่าเด้อกับ
อืม
ให้เพิ่นกินข้าวซะ
แม่เด้อ
โอ้ขอบใจ
เนาะอย่าเพิ่นอาย
โดยกินข้าวซาสบายดีเด้
เด้อขอบใจหลาย
อ่า
อ
แม่นก็สิให้
อืม
มาเยี่ยมมาคอยกะให้อยู่ดีมีแรงกับสุขภาพ
ทางบ่าวคำเพิ่นลมต่อเนาะ
อืม
เข้มแข็งเบิดทุกผู้ทุกคน
ให้บ่าวคำยั่วน้องสากินข้าวก็ว่าได้เนาะ
โดยสาธุเนาะอยู่ดีมีแฮงคือกัน
ทางผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ไสก็ดีได้เยี่ยมคอยก็ให้เป็นสุขภาพแข็งแรงขึ้นไปคันหาเงินค้ำก็ร่ำรวยแล้ว
โดย ส
ส
สาธุเนาะ
าธุ
าธุเนาะ
ถูก
สมพรปากเนาะ
แม่น้องสาเพิ่นก็ให้
เข้มแข็ง
เข้มแข็งทั้งผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะ
แม่แม่เราเนี่ยให้พร
ให้มีอายุวันยืนมันยืนตลอดไปอย่างนั้นแต่ละคน
อืม
โดย
สาธุเนาะโดยอ่ะพี่น้องเลยเนาะ
โอเคเนาะพี่น้องสว่างก็สิพอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี
มาจะถึงเนาะ